สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมพบกับ
กิ๊กคลินิกรถเก่าหรือว่ากิ๊กคู่เสมอครับแล้วก็สหายของผมครับ
ตามคลาสสิกครับผม วันนี้นะครับเราได้มาเยือนกันที่ตรงไหนนะตรงเนี้ย
กลางทุ่งนาอะไรเนี่ย
กลางทุ่งนาให้ดูบรรยากาศกลางทุ่งนาเลย
กำแพงเพชร น้ำอากาศ
นี่อันดับแรกต้องขออนุญาตกราบขอบพระคุณป๋านะครับ
โอ้
ที่แบ่ง
แบ่ง
ของมันๆมาให้พวกเราได้เล่นกันต่อ ส่งต่อให้ยุคหลังนี่ป๋าใช้มาเป็น10 ปีนะคันนี้
ใช่ครับ
เป็น10 กว่าปีแล้วเปิดเครื่องให้ดูหน่อยเพื่อน
ได้
นี่มาดูใกล้ๆตากล้องที่สำคัญดูเครื่อง
สีทองอ่ะเครื่องอ่ะ
สีทองแล้วป๋าเพิ่งฟิตเอาใหม่ทั้งตัวนะครับเครื่องฟิตใหม่ทั้งตัว
ไม่ดำไม่ลอกจำนำไม่ได้นะทอง
โอเคให้ดูเท่านี้พอนะครับ detail สั้นๆพอเดี๋ยวไปดูกันต่อคลิปเต็มที่
ที่ร้านผมครับ
ดูคลิปเต็มที่ร้านนะครับนี่วันนี้ขอแนะนำอาจารย์หน่อยคนนะครับ
อาจารย์น้อยครับอจนของเราครับ
นี่ ผู้นำเป็นหัวหน้าเผ่าเรื่องรถจิ๊บเลย
สวัสดีครับ
นี่คนขับคนละขับเดี๋ยวขับกลับเลยแค่กิ๊ก
ใช่เดี๋ยวอาจารย์น้อยขับกลับเลยเพื่อนๆอจน
ขับกับท่านี้นะ
อจนครับ
ขับท่านี้นะ
อาจารย์หน่อย แบ่งกันไปใช้ ป๋ายังให้ขอบคุณมากครับดีใจจริง มาแล้วไม่เสียเที่ยวนะครับราคาตรงกันก็ปิดให้หมดพวกเรา
ใช่ครับรับซื้อทุกสภาพรับ
ซื้อง่ายไม่มีกฎครับ
ซื้อทุก ที่นี่กลางทุ่งนาป่าอ้อยก็เข้ามาซื้อกันครับ
เอาเป็นว่าเพื่อนๆมีรถสไตล์นี้หรือสไตล์ไหนก็แล้วแต่จะขายลองโทรมาที่เบอร์
ใช่ 0931244255ครับกิ๊กคลินิกเบอร์เก้าครับ และสายของผมครับ
ครับผม 0917739529 ครับร้านตั้มคลาสสิกนะครับยังไงพวกเราสองคนขออนุญาตฝากไว้ด้วยนะครับคลิปนี้วันนี้กราบสวัสดีครับ